ครับ
สวัสดีค่ะพี่น้องมณีชลีนะคะ อยู่ที่บ้านแคนใหญ่ค่ะ มาเฮ็ดสัญญาให้กับระเบียบวัฒนศิลป์ละค่ะมื้อนี้นะคะ ก็ได้พอกับทีมงานของรัตนศิลป์อินตาไทยราชนํค่ะเดยวลีสิภาพพี่น้องนะคะ ไปเบิงนี่มีของเซอร์ไพรส์พ่อหนึ่งนะคะนี้เป็นชุดสวยๆนะคะ
เกียงเสียงเอากล้วยมากินจักหน่อยนะล่ะ
พี่น้องแต่ว่าลีอ่ะก็คือเอ่อบ่ทันได้เปิดเบิงเลยว่าสิเป็นจังไดนะคะ เดี๋ยวไปให้พ่อเปิดเลยเพราะว่ามาพอกับทีมงานรัตนศิลป์พอดีนะคะไปตามมาค่ะ
อืม
ตามมาค่ะ
ใครจะกินกล้วย จะได้โชคไปกล้วย
สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับผม
ดีค่ะเอ้าไม่ยังลูกหลานปะ
อันนี้เป็น
อ่า
เป็นเอ่อชุดค่ะพ่อ
บอก
ซึ่งซึ่งแบบว่าเตรียมไว้ให้ตั้งแต่ปีที่แล้วเด้
ครับ
ตั้งแต่ปีตอนแรกว่าสิได้ตอนปีใหม่แต่ว่าล่าช้าจักหน่อย
โอ้
เมื่อนี้ได้เลิกมาพอกันพอดี ตอนแรกว่าคิดว่าสิได้มาพอเนี่ยค่ะ พอดีว่ามาเจอกันก็เลย
พี่น้องเอ้ย
อยากให้พ่อเปิดตรงนี้เลยให้เซอร์ไพรส์เลยเพราะว่าลีกับว่าท่านได้เปิด
ครับ
คือกล่องกันยังแบบเป็น
โอ้
อ๋อ
ตามที่เพิ่นเอามาให้
ลูกสาวมาคือโหดเลย
มาเฮ็ดสัญญาบ้านแค้นใหญ่
ลาร้านตัดร้อย ร้านตัดร้านไหนคะ
ตำบลแค้นใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องเอ้ยลูกสาวเออมาเซอร์ไพรส์
เชอรี่ปิยพร
เออเชอรี่ปิยพรตัดชุดไว้ให้พะนะตั้งแต่ปีที่แล้วนี่พี่น้อง
นี่เป็นชุดจากร้านเกื้อนะคะ เกื้อดีไซน์
เอากันไกรตัด
โอ้ร้านเสื้อดีไซน์บ่ลูก
เกื้อเดส ใช่ใช่ใช่ค่ะ
คือซื้อไผ่กันคักแท้นี่แม่
อ่ะ อันนี้ค่ะพ่อ
กันไกลแรงเลย
ตัดริบบิ้นก่อน
อ่านี่นะจะเป็นยังไงเด้อ
ตัดเลยตัดเลยรุ่นรุ่นตัดเลยตัดเลย
ค่ะ
อยากได้แห้งหลายจะว่าเริ่มขึ้นกับพื้นกับพื้น
เก็บอีก
มือสั่นแล้วค่ะพี่น้องอยากได้หลาย
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้นจะเนาะนี่เนาะ
แต่ผู้อยู่นี่ก็ว่าเปิดแม่นไหมค่ะ
นั่นนี่น้ำพอพอ
ยังไม่เห็นเลย
ให้เจ้าของก็จะมาเปิดเอา
ว่าท่านได้มีไผเปิดเลย
บ่ทันมีไผเปิดจักคน
โอ้โห
ก็อยากให้เห็นเองเลยค่ะว่าสิถือใจบอ
ปะโถ
ดีใจแห้งหลายจน
เป็นยังไงคะความรู้สึกที่เห็น
ฮะ โอ้หวือมากเลย
อยากท่านว่าได้เห็นเลยพ่อ
เออ หวือมากเลยหวือมากเลย
อึ้งมากเลย
นี่ โอ้
ทึ่งทึ่งมากเลยโอ้โห
ดูสิจะเป็น
อุ้ยออกมาออกมาดูมาชมดูออกมาชม
นี่
นี่ออกแบบเอง
ดู
เอาออกเอาออก
สิ
บุ
ค่ะออกแบบค่ะพ่อ
เอาออกเบิ้งป้า
ย
ว้า
อันนี้ไม่ได้บอกพ่อเลยนะคะว่าว่าจะมีการแบบ
เลือกสีให้เองป้า
อ่าเลือกสีให้
ด
อุ้ยสีทอง
มีอะไรเยอะ
โอ้ทองแดง
สีทองครับ เปล่งรัศมีมากเลย
นี่มันสิมี
แล้วแดงๆคืออะไร
ประกาย
เสืออา
คะ
แหม
เสือ
ป้า
มีหอด
ข้างใน
ลูกสาวหลานมาคือ
เสียในพร้อม
เสือซับใน
โพดแท้
เสือใน
พร้อม
แมนใส่
ครับ
ป้าโถ
กการดูกางเกง เอากางเกงให้ดูหน่อย
ใส่เมสรวมครับ
ป้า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 
เอากางเกงที่พี่ยะ กางเกงกางเกงมาดูหน่อย
อ่ะกางเกงมาดูหน่อย
กางเกงครับ
มันเป็นยังไงอ้า
พัวล่ะโบ
ว
ยกอดกับกอดเถอะบาด
ลูกสาวหลาน
วัด เถอะลองเบิ่งกับหนึ่งบาทเนี่ย
กางเกงแม่บาดเถอะมางามแท้
ข้างหลังสีแดงคืออะไรคะ สีแดง
ข้างหลังสีแดง
เป็นอันนี้เป็น
ยาว
คืออะไรเราหันดูดิลูก
พลังหลักค่ะมัน
ๆโอ้มีไหโอ้
โบ ย
มี
นี่
โอ้
ไห
สโนว์แมน
การแขก
เป็นซูเปอร์แมน
สว ยสวยสวย
การแขกอิตาเลีย
นี่แหละเพื่อนว่าไม่ธรรมดา โอ้โห ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาสบายหนาวปึ๊ดเลย
ขอให้สุขภาพแข็งแรง
กะ
เอายืนขึ้นหน่อยได้ไหม
เด้อลูกเอ้ย ให้รับรับรวยๆครับผมเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า
ยืนขึ้นค่ะคุณพ่อกับคุณลูก
ในหน้าที่การงานครับเห็นหยังให้ราบรื่นทุกอย่าง
ป้าชินิดงามเนาะ
ให้เจริญเจริญเด้
มากบอค่ะมากบอ
อ
เจริญมากครับครับมากมาก
กะ
สุดยอด
ใส่
กะอันนี้ก็ต้อง
เลย
เหล่าขาวแล้วนี่
ขอบคุณต้อง
ครับ
สีนี่
ขอบคุณแม่แกงด้วยนะคะ
เออ
ที่เป็นผู้อยู่เบื้องหลังชุดนี้ด้วย
อีหลา
คร
นะคะสปอนเซอร์
คือเสื้อไผ่แห้งแต่
ับ
หลักนะคะ
ลูก
แล้วก็หลีกลับไปสานต่อตรงนี้มาให้พ่อค่ะ
พี่โอนำ
ครับครับ
ก็เพราะอ่าพี่โอด้วยค่ะแล้วก็ชุดนี้ขอให้ผ้าพอมันหมาน
พี่โอพี่โอด้วย
ครับสา
ผ้าทีมรัตนศิลป์
ธุครับ
สา
มันหมานเด้อค่ะ
ผม
ธุ
ให้มีแต่
สาธุ
ให้รวยคือคุณโอคุณ
คนหักคนแพง
ครับ
เจียงเสียงเด้อสาธุสาธุ
แม่ด้วยน้ำกันด้วยน้ำกันมาได้ยืมเงินกันสู่คนสู่รวยนะ
โอ้พี่น้อง
งามมาเดี๋ยวมาภาพได้เด่นไฟดีครับได้เด่น
เพิ่นว่าจะได้ชุดร้องเพลงครับ มาเฮ็ดสัญญาเอ่อจะลืม 12 นะครับเอ่อระเบียบวาทศิลป์วันที่ 10 วันที่
สีตะเบียบ เออ
12 รัตนศิลป์อินตาไทยราชนะครับบ้านแค้นใหญ่เอ่อตำบลแค้นใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมพบกับลูกสาวเชอรี่ปิยพร
เมษา
ค่ะ
อ่าก็จะได้
อันนี้ อันนี้สิใส่เร็วๆนี้นี่สิใส่ปีเจ็ดสิบ
ช่วยพี่น้องเบิ่ง เอ่อก็สิใส่
ใส่ปีนี้
ใส่
พี่ให้น้องเบิ่งกันครับ
ใส่แล้ว
ใจเจซีไม่ได้ถาโดนไปบ่
ใส่ปีนี้
จังตัดไหมจังตัดไหมค่ะ
ปีเจ็ดสิบไปตัดไม้ตัว
เออ
ตัดไหมอีกชุดหนึ่ง
สุดยอด
เอาเป็นว่าคันอยากเห็นพ่อใส่อะชุดนี้นะคะกะ
เอาใส่กล่อง
ไปมีงานอยู่ไสนะคะ ตอนนี้มื้อนี้ไปไส
เอ่อวันที่
มื้อนี้มื้อนี้บ้านวันที่ยี่สิบหกครับ
ยี่สิบหกครับ
อ๋อยี่สิบหก
แล้วก็วันที่สิบร้อยเอ็ดเท่านี่วัดโชคชัย
วันที่ยี่สิบหก
อ๋อ
ครับบ้านโชคชัย
อำเภอเมืองร้อยเอ็ด
ที่นั่นก็ใส่ไปเลย
ครับอย่า
เออ
มาแล้วจังมา
ลืมเด้อพี่น้องวันที่ยี่สิบหกบ้านโชคชัยเด้อครับ
สิบพฤษภา บอก
ได้
ผม
วันที่สิบ
เห็นแน่นอนบ่คะได้
วัน
อ่า
พฤษภา
เห็นแน่นอนบ่
ที่สิบพฤษภา
แน่นอนอยู่ลูกสุดยอดเลยครับผมใส่ชุดนี้แน่นอนครับ
ใส่ชุดนี้แน่นอนเหรอคะขอบคุณพ่อ
เอาใส่กล้องบาน
เดี๋ยวเดี๋ยวเตรียมชุดให้กัน
ป้า
แขก